คืออย่างนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยก็ขอกันมามากมายว่าเฮ้ยพี่เสริญช่วยรีวิวมือถือตัวล่าสุดที่พี่เสริญใช้หน่อยได้ไหมนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยได้โอกาสนะครับ ก็เลยอยากจะมาทำ unboxing ของที่อยู่ในมือถือตัวล่าสุดที่ผมจัดมานะครับ ก็คือเจ้าตัว vivo X Fold 3 Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยที่ผมเพิ่งสอยมาถืออาจจะเป็นตัวสุดท้ายของปีนี้ก็เป็นได้ แต่คิดว่าปลายปีเนี่ยคิดอยู่ว่าอาจจะมีจัดมือถืออีกสักตัวหนึ่งมาเพื่อรีวิวนะครับ อันนั้นเนี่ยก็ต้องรอคอยติดตามกันนะครับ แต่มาถึงเจ้าตัว vivo X Fold 3 Pro ก่อนว่า เฮ้ย พี่เสริญทำไมเจ้าตัว vivo X Fold 5 มันออกมาเพิ่งออกมาเลย แต่ทำไมพี่เสริญไปสอยตัวนี้นะครับ มันมีเหตุผลอยู่มากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่างหากแยกออกมานะครับ แต่ว่าด้วยเหตุผลหลักๆนะครับ ที่ผม ตั้งใจที่จะซื้อเจ้าตัว vivo X 3 Pro ตัวนี้เนี่ยครับ เพราะว่าเจ้าตัวมือถือของผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยซิมหลักมาอยู่ในตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ให้ดู คือด้วยเหตุผลหลักของเขาเนี่ยครับที่ผมตัดสินใจโดยที่ไม่ต้องคิดมากในการซื้อเจ้าตัว vivo X Fold 3 Pro เนี่ยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ยังเป็นมือถือ พับได้ที่เซ็นเซอร์ใหญ่ที่สุดของมือถือฝาพับทุกแบรนด์ณขณะนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมผิดเนี่ยก็ทุกคน ลองพิมพ์กันมาได้ว่ามีเซ็นเซอร์ ของกล้อง ของมือถือฝาพับรุ่นไหนที่เซ็นเซอร์ใหญ่กว่าเจ้าตัวรุ่นนี้มีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในขณะนี้เนี่ยที่ผมเช็คเกือบทุกแบรนด์มาเนี่ยตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ แล้วก็มาดู สิ่งที่ผมชอบของ มือถือ ยี่ห้อนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีการกัก อุปกรณ์ที่ให้เรามาเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยอุปกรณ์ผมบอกก่อนว่าอาจจะไม่ครบบ้าง เพราะว่าบางทีมีการย้ายไปอยู่อีกบ้านหนึ่งนะครับ แต่อันนี้เนี่ยก็คือเป็นอุปกรณ์ที่จริงๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่ มือถือสมาร์ทโฟนทุกรุ่นควรจะต้องให้มานะครับ ก็คือ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวหัวชาร์จ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยรองรับการชาร์จไวถึง 120 วัตต์นะครับ นี่ flash charge นะครับ ดูจากสเปคก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจในตัวของ vivo มากๆ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดหรอกว่าเฮ้ยไอการชาร์จไวเนี่ยมันจะสำคัญกับชีวิตผมนะครับ แต่ว่าพอ ด้วยบางเหตุการณ์ที่มันเร่งรีบจริงๆเนี่ยไอการชาร์จไวเนี่ยมันก็ถือว่ามีผลกับการใช้ชีวิตประจำวันทำให้ชีวิตประจำวันของเรามันดีขึ้นด้วยนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เนี่ยเพราะเขามี เจ้าตัวหัวชาร์จมาให้เรานะครับ ก็คือ เขาให้เจ้าตัว อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวผมแกะให้ทุกคนเห็นเลย นี่ มีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ แล้วสายชาร์จนี่ต้องเป็นสายชาร์จที่รองรับการชาร์จไวด้วยนะจ๊ะ 120 วัตต์นะครับ หัวเนี่ย ด้านในเนี่ยจะเป็นหัวสีส้มๆนะครับ อันนี้เนี่ยเป็น สไตล์ของทาง vivo เขาเลยนะครับ ที่จะต้องแบบเหมือนกับว่ามีหัวชาร์จ คือซื้อทีเดียวจบอะเราไม่ต้องมานั่งซื้อแยกต่างหากนะครับ ซึ่งก็อยากจะให้ค่าย ทุกค่ายของสมาร์ทโฟนเนี่ยช่วยปรับปรุงในเรื่องนี้หน่อยนี่มันจะดีมากๆเลยนะครับ ส่วนนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัว vivo X Fold 3 Pro เนี่ยเป็นมือถือรุ่นหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะเข้าวงการ มือถือพับได้นะครับ ถ้าอยากจะซื้อแบบตัวเดียวจบเนี่ยผมก็ยังแนะนำรุ่นนี้อยู่ดี เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดทุกคนใช้ค่ายอื่นมาเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยมันจะมีจุดด้อยนิดนึงนะครับ ไม่ตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่ามันไม่มีจุดด้อย มันก็มีจุดด้อย แต่ว่าเป็นจุดด้อยที่ผมเองเนี่ยรับได้กับเจ้าตัวมือถือรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีข้อดีของมันก็คือสำหรับ ทุกคนรู้กันอยู่ถ้าเกิดว่าติดตามช่องของผมเนี่ยผมเนี่ยเป็น คนที่ชอบใช้มือถือเลนส์ซูมมากที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะกับผมเลย แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนดูรีวิวของผมเนี่ยผมจะเคยใช้เจ้าตัว OnePlus Open นะครับ ไม่ว่าจะเป็น OnePlus Open หรือว่าจะเป็นเจ้าตัว Oppo Find N3 เนี่ยตัวนี้นะ ผมบอกก่อนว่ากล้องของเขาเนี่ยเลนส์ซูมผมไปเช็คสเปคมา ไม่ว่าจะเป็นเมกะพิกเซลหรือว่าเจ้าตัวความใหญ่ของตัวเซนเซอร์เนี่ยมันเป็นขนาดที่มันเท่ากันเป๊ะเลย ซึ่งผมเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งพอเอามาใช้งานจริงเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ผิดหวังในเรื่องของสายซูม สายซูมเนี่ยชอบแน่นอน แล้วก็ มันคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ แอปพลิเคชันนะครับหรือว่าใช้ซอฟต์แวร์ในการเบลอภาพ เพราะว่าเจ้าตัวเลนส์ซูมตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลนส์ซูมตัวนี้หรือว่าเลนส์หลักตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยเบลอธรรมชาติได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ฝากไว้อ๋อแต่ผมบอกก่อนนะว่าไอ้ตัวเคสที่ทุกคนบอกเฮ้ยพี่เสริญนี่มันเคสที่เขาแถมมาให้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ แต่เคสที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันก็มีแต่ว่ามันไม่ได้อยู่กับผมนะครับไอ้เจ้าตัวเคสที่ตัวนี้เนี่ยเป็นเคสที่ซื้อมานะครับซื้อแยกต่างหากมาต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วตัวนี้เนี่ยมันมีดียังไงรู้ไหมเพราะว่าไอ้ตัวตรงเนี้ยมันเหมือนจะมันเป็นเหมือน magnet ใช่ไหม แล้วเวลาที่เราสมมุติจะการจะใช้งานแล้วต้องการกลัวว่ามือถือมันจะหล่นเนี่ยเราก็สามารถเอามือสอดเข้าไปได้นะครับแล้วก็มันก็จะกันไม่ให้มือถือเราหล่นนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยที่ผมใช้บ่อยที่สุดเลยนะครับก็คือมันสามารถพับ นะครับแล้วก็เวลาที่สมมุติว่าเรานั่งกินข้าวแล้วก็อยากจะแบบเหมือนดูหุ้นไถ Facebook อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้นะครับตัวนี้มันสามารถตั้งได้ด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งพอเรากางจอออกมาเนี่ย เมื่อเรากางจอออกมา เราก็สามารถที่จะ วางดูหนังแบบสบายๆแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบมากๆเลยนะครับ แต่มันติดอย่างหนึ่งตรงที่พอมันเป็นสีขาวอ่ะ คือผมอ่ะเป็นคนที่ชอบสีขาวนะ แต่พอไอ้สีขาวเนี่ยพอใช้ไปนานๆเนี่ย ไอ้ตัวสีเนี่ยเริ่มทุกคนถ้าเกิดทุกคนสังเกตดูดีๆมันจะเริ่มดำเนี่ยมีรอยดำเขาเรียก wear and tear นะครับ จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่มันสีเข้มกว่านี้เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะดูสวยได้นานกว่านี้หน่อย แล้วผมบอกเลยนะครับ จากการทดสอบที่ผมใช้งานเจ้าตัวมือถือสมาร์ทโฟนตัวนี้มาเนี่ยนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่โคตรจะไม่ผิดหวังเลย แม้ว่าเจ้าตัว vivo X Fold 5 เนี่ย ตัวนั้นเนี่ยเขาเคลมกันว่าแบตโคตรอึด เพราะว่าแบตเตอรี่ให้มาถึง 6,000 mAh นะครับ แต่ว่าสำหรับตัวนี้นะครับ ที่ผมจัดมาเนี่ย ราคามันเบากว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ แม้ว่าตัวนี้จะเป็น ROM จีนก็ตาม เพราะว่าตัวนี้จะหาเป็นเจ้าตัว ROM Global เนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็มีนะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะหาค่อนข้างยากมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับ ROM จีนนะครับ ถ้าอยู่กับมันได้เนี่ยฟีเจอร์ที่เขาให้เรามาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกคือแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ จะถามว่าเฮ้ยถ้าเทียบกับเจ้าตัว 6,000 mAh ของเจ้าตัว vivo X Fold 5 เนี่ยมันก็อาจจะเทียบกันผมว่าสูสีนะครับ อันนี้แต่คือผมจะต้องจัดเจ้าตัว vivo X Fold 5 มา compare มาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าเร็วๆนี้ผมคิดว่าผมน่าจะสอยเจ้าตัว vivo X Fold 5 มาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลังจากใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ 5,700 mAh บวกกับเจ้าตัวชิป Snapdragon 8 Gen 3 เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรที่จะประทับใจนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ถามว่าอยู่ได้เต็มวันไหม คุณไปลองดูค่ายอื่นนะครับ ผมบอกเลยว่าณขณะนี้ vivo ถือว่าสำหรับตัวผมเองนะ ถือว่าครบเครื่องกับการใช้งานกับผมมากที่สุดนะครับ แล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดชอบก็แล้วก็แชร์นะครับ Subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญๆนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace subscribe ให้ดูความสวยงามของกล้องซะหน่อย ไซส์แบ็กเสริญนักข่าวมือถือ